เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม SkyBank นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Zenless Zone Zero นะครับ กับช่วงเช็คดวง EP ที่ 3 เลยนะฮะ ก็คืออันนี้มาอยู่กับเกม Zenless Zone Zero นะฮะ ก็จะมาเปิดเนี่ยแหละ ตู้แบนเนอร์ของเอเวอรีน นะฮะ แต่บอกตรงว่าไม่หวังเลย เพราะว่าเกมเนี้ยผมเจ็บหนักทุกตู้เลย ไม่มีตู้ไหนไม่เจ็บเลย คือว่าจะได้คือแบบเกือบสุดประหลอดอ่ะ คือ40โลนี่คือแทบไม่หวังเลย แต่ก็ ก็ไหนๆก็มาแล้วตัวอวยเนาะ ผมอะ อยากได้ แรงไม่แรงไม่รู้แต่อวย ชนะทุกสิ่งครับ <coughs> โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า หนึ่งกิ๊ก รอบที่2นะฮะ หนึ่งกิ๊ก ครั้งที่3นะครับ ครั้งที่3เฮ้ย นาตู้เหอะนะ
オールクリア。対象の安全を確保。
Yes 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 โอ้ย ขอบคุณที่มา โอ้ยมาก ไม่คิดจะมา โอ้ไม่คิดว่าจะมา โอเค ข้ามเลย ข้ามเลยไม่ แหม อีก10 โลไปเปิดอาวุธเลยไหม อาวุธ แต่อาวุธเนี่ยผมหลุดจริงนะ <laughs> ไอ้เนี่ยเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูรายละเอียดนะ ผมนี่แบบ ผมกรีดร้องไปแล้วอะ <laughs> เนี่ยหลุดเลทไปแล้วอะผมแบบโอ้โหโคตรเซ็งเลย แต่เราต้องมีความเชื่อใช่ไหม ในเมื่อได้ตัวแล้ว ถ้า เขาเจ๊เขารักผม เขาก็ต้องออกอาวุธประจำตัวแหละเนาะ ลุย1โอเค บิลลี่ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวละครก่อนเล
補佐が徹します。
ย
よっしゃ、仕事だ。
เดี๋ยวนะ ขออัพดาวก่อนแล้วกันนะ
俺らの出番だぜ、兄弟。
ยังมีอีก ปลดดาวแล้ว <laughs> เต็ม โอเค แต่ไม่ได้ปั่นนะ
一切の脅威から守ってやろう。
เจ๊ขั้นสุดจริงๆ จะใส่อะไรได้ล่ะเนี่ย ถ้าไฟฟ้าไม่เกี่ยว หลบหลีก ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะ เอาเป็นว่า ตอนนี้ผมก็ได้เจมาแล้วนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ตอนนี้ไม่รู้เกมอะไรแล้ว